ลองเลือกสิ่งของหนึ่งชิ้นที่จะเก็บไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะแล้วเราจะบอกว่าคุณอยากเก็บอะไรเงียบๆไว้ในใจตอนนี้ ตัวเลือกที่ 1 สมุดจดเล่มเก่า ตัวเลือกที่ 2 รูปถ่ายที่ไม่ได้ใส่กรอบ ตัวเลือกที่ 3 กุญแจสำรอง ตัวเลือกที่ 4 กล่องใบเล็กที่ไม่แน่ใจว่าเก็บอะไรไว้ ก่อนจะไปฟังเฉลย อย่าลืมกดติดตาม จะได้มาเล่นเกมเพื่อให้รู้จักตัวเองกันมากขึ้นอีก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังเฉลยกันสำหรับคนที่เลือกข้อ 1 สมุดจดเล่มเก่า วันนี้คุณอาจจะยังไม่อยากตัดสินใจอะไรในทันที คุณกำลังเก็บอะไรบางอย่างไว้ เพื่อกลับมาดูในวันที่พร้อมกว่านี้ สมุดนี้คือเรื่องที่ยังเขียนไม่จบ หรือเขียนไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่กล้ากลับมาเปิดอ่าน ไม่ใช่การหนีนะ แต่มันเป็นการรอจังหวะที่ดีกว่านี้ คุณให้โอกาสตัวเองสักพักก่อนที่จะกลับไปจัดการมันอย่างจริงจังสำหรับคนที่เลือกข้อที่ 2 รูปถ่ายที่ยังไม่ได้ใส่กรอบ คุณไม่ได้ลืมเรื่องในอดีต แต่คุณเลือกที่จะวางมันไว้อย่างเงียบๆ มันเคยสำคัญแล้วก็ยังมีความหมาย แต่คุณไม่ได้อยากอธิบายมันให้ใครฟัง การไม่ใส่กรอบไม่ได้หมายความว่ามันไม่ชัด แต่คุณยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอารมณ์ที่คุณอยากจะตั้งโชว์ คุณแค่อยากให้มันอยู่ในมุมหนึ่งของใจ โดยที่ไม่ต้องให้แสงส่องถึงอยู่เสมอก็ได้ ตัวเลือกที่ 3 กุญแจสำรอง คุณกำลังเก็บอะไรบางอย่างไว้อย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องรีบใช้ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่คุณก็อยากรู้ว่ามีประตูอื่นให้เปิด กุญแจสำรองก็เลยไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเตรียมไว้ในกรณีที่คุณอยากจะขยับ มันคือความสบายใจของคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน แต่ก็ไม่อยากติดอยู่ที่เดิม ตัวเลือกที่ 4 กล่องใบเล็กที่ไม่แน่ใจว่าเก็บอะไรไว้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่คุณกำลังอาจจะคลุมเครือในบางเรื่อง ไม่ใช่ไม่อยากจะเข้าใจตัวเองหรอกนะ แต่แค่ยังไม่พร้อมที่จะแกะดู กล่องใบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเปิดวันนี้ แค่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่กำลังซ่อนอยู่ และอยากที่จะวางมันไว้อย่างปลอดภัย เพราะบางทีแค่ยอมรับว่ามีความไม่รู้อยู่ในใจ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเองที่มากขึ้นแล้วสำหรับใครที่ได้คำตอบเป็นอะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์กันนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีประสบการณ์อะไรก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย